สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ คล็อปแฮปปี้ฟอร์มหงคว้า3แต้มต่างเป้าเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลพอใจฟอร์มการเล่นลูกทีมนัดบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 ในเกมกลางสัปดาห์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาลิเวอร์พูลรักษาตำแหน่งรองจ่าฝูงเอาไว้ได้หลังบุกตบทีมบ๊วยเชฟยูไนเต็ด 2-0 ทำให้มี 34 คะแนนและตามหลังจากฝูงอาเซน่อล 2 คะแนนอีกครั้งคล็อปกล่าวหลังเกมว่ามีความสุขจริงๆนี่เป็นฟอร์มการเล่นที่ได้โชว์ความเก๋าและยืดหยุ่นมากๆทุกคนมีสมาธิและโฟกัสการเล่นกันสุดๆเมื่อพวกเขามีโอกาสได้หวาดเสียวบ้างก็เป็นความผิดพลาดเราเอง และเราไม่ได้ปล่อยให้บรรยากาศเกิดขึ้นจริงๆไม่ได้เปิดโอกาสให้เชฟยูไนเต็ด ผมคิดว่าทุกๆคนต่างพร้อมกับมัน และเราก็จัดการได้อย่างใจเย็นประตูแรกยอดเยี่ยม ส่วนประตู2ก็โดดเด่นผมก็อยากปิดเกมให้เร็วกว่านี้นะแต่ก็เป็นการเอาบอลกลับคืนมาได้ดีของดาวินและจ่ายได้สุดยอด ผมเอานะหากชนะแค่ 1-0 เพราะมันเป็นเกมที่ไม่ง่าย ทุกการทุ่มเป็นจังหวะอันตรายที่สุด มันยากมากๆในการป้องกันแต่เราก็ผ่านได้ เราได้3คะแนนและเดินหน้าต่อไป จากนี้ก็รีบฟื้นตัวและลุยอีกครั้งหนักเลยคล็อปยันมาติดปิดเทอมหลังเนซีขาดลิเวอร์พูลจะช่วยใช้งานโจเอลมาติดประกาศหลังชาวแคเมรูน จนจบฤดูกาลหลังเจอเก้นคล็อปออกมาเผยว่ามาติดได้รับบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่ามาติดได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าจากเกมเอาชนะฟูแล่ม 4-3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางด้านคล็อปเองได้เผยหลังเกมดังกล่าวว่าอาการของมาติดนั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วง และดูแย่กว่าที่คิดไว้ภายหลังจบเกมที่ประมอนเลนที่บุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 กุนซือเฮฟวี่เมทัลได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของกองหลังประสบการณ์สูงของทีมรายนี้ เขาวิเศษขาดคล็อปกล่าวกับ ผู้สื่อข่าวหลังเกมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโชคร้ายมากๆมันเป็นสิ่งที่ผมคิดไว้หลังเห็นเหตุการณ์ในวินาทีนั้น มันดูจะเป็นอย่างนั้นโชคร้ายจริงๆมันจบแล้วสำหรับเขาลิเวอร์พูลกำลังโดนปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าอย่างหนักหลังชัยชนะเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาต้องลุ้นอาการของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวหลักของทีมอีกรายที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากอาการบาดเจ็บ ในเกมที่ผ่านมารวมถึงนักเตะอย่างอลิสซอนเบเกอร์ดิโอโกโจตา ติอาโกอันคันทาราสเตฟานไบเซติสและแอนดี้โรเบิร์ตสัน ที่ได้รับบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้คล็อปลุ้นแม็กกาพักไม่หนอ หานอ เจอเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคาดหวังว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางคนสำคัญจะพักไม่นานหลังบาดเจ็บจากนัดล่าสุดแม็กอลิสเตอร์กองกลางชาวอาร์เจนตินได้รับบาดเจ็บจากเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาหลังถูกย่ำหัวเข่าในครึ่งแรกก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงกลางครึ่งหลัง แม็กกาโดนย่ำที่หัวเข่าจนมีบาดแผลเขารู้สึกเจ็บ แต่ยังเล่นต่อได้ทว่าหลังจากเรามีการเย็บแผลเขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกเลยตอนนี้ก็ต้องรอดูกันว่ามันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน เราหวังว่าคงไม่นานนะคล็อปกล่าวว้าวเลยเจเคชมต่อเอนโดฟอร์มสุดเด่นเยอร์เก้นคล็อปกุนซือนอร์มอนวันของลิเวอร์พูลชื่นชมวาตารุเอนโดกองกลางซามูไร ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นระหว่างเกมชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 เมื่อคืนที่ผ่านมาดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่บรามอนเลนก่อนโชว์ผลงานได้อย่างแข็งแกร่งจนได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆเมื่อถูกถามถึงผลงานของเอนโดนั้นคล็อปบอกว่าวาตารุเอนโดว้าวเลยแหละเขาโดดเด่นมากจริงๆเขาไปอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งเขาช่วยเราได้เยอะมากจริงๆ โซบอสไลหวังหงเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์ไปจนจบโดมินิกโซบอสไลกองกลางตัวเก่งลิเวอร์พูลคาดหวังเห็นทีมเกาะกลุ่มนำของตารางไปจนถึงท้ายฤดูกาลหลังรักษาอันดับรองจ่าฝูงเอาไว้ได้ลิเวอร์พูลไล่ตามจ่าฝูงอาร์เซนอลเหลือ 2 คะแนนอีกครั้งหลังบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 จากการยิงของเฟอร์จิลฟานไดและโดมินิกโซบอสไลกล่าวหลังเกมว่ามันไม่ใช่เกมที่ง่ายเป็นเกมนอกบ้านด้วย เรามาที่นี่เพื่อคว้า 3 คะแนนให้ได้ และเราก็ทำได้ต้องขอบคุณดาวินที่แอสซิสต์ให้เป็นการตอบสนองที่ดีหลังจากเขาเสียบอลและเอาบอลกลับมาได้ก่อนจ่ายให้ผม ผมเพียงแค่ทำสิ่งที่ต้องทำกับการเผชิญหน้าตัวต่อตัวกับการรั้งรองจ่าฝูงเอาไว้ได้ดาวเตะทีมชาติฮังการีกล่าวว่ามันดีมากๆเลย และหวังว่าเราจะอยู่ไปจนถึงตอนท้ายฤดูกาลฟานไดกระชุ่นหงห้ามถอนคันเร่งธันวามหาโหดเฟอร์กิลฟานไดกัปตันลิเวอร์พูลพอใจกับชัยชนะเหนือบอลเปลี่ยนเฮดโค้ชเชฟยูไนเต็ด2-0 วานนี้ชี้เป็นการเริ่มต้นเดือนเตะโปรแกรมชุกอย่างดี เพื่อประคองให้ยังอยู่บนเส้นทางลุ้นความสำเร็จทุกรายการ 31 วันของเดือนธันวาคม หงส์แดงเตะแล้ว 2 จาก 8 เกมสามารถชนะรวดต่อไปเหลืออีก 6 นัดทั้งเกมลีกยูโรปาลีกหรือคาราบาวคัพรอบก่อนรอง VVD ซึ่งทำ1ประตูยังบรามอนเลนด้วยจึงลงแซ่ผูกก้องจัดเน้นห้ามผ่อนประตูแรกของผมในฤดูกาลนี้ใช่เลยมันสำคัญมากเป็น3แต้มใหญ่คลีนชีตและจากกรนี้ก็เตรียมพร้อมอีกนัดหินวันเสาร์เรื่องพาเลสการเปิดปากผ่านเว็บไซต์ทางการฟังนะพวกเรากำลังอยู่ในเดือนธันวาคมมีอีกหลายเกมให้เตะก็น่าเจ็บใจโชแอลมาติดร่วงไปเอ็นไขว้เข่าด้านหน้าขาด ถือเป็นความสูญ เสียที่ยิ่งใหญ่ของเรามันคือสัญญาณเช่นกัน เพราะในวงการลูกหนังโลกเรามีตัวเดี้ยงหนักอีกหลายคนนับเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจด้วย ถึงตรงนี้นับว่าเริ่มเดือนธันวาคมได้สวยก็เหลือเกมใหญ่อีกเพียบคอยท่าก็ต้องมองไปข้างหน้าทั้งหมดส่วนตัวผมตั้งตารอทุกเกมพร้อมปะทะทุกคู่แข่งเราจำเป็นต้องอาศัยผู้เล่นทุกคนในขุมกำลังเพื่อฝ่ามันไปไว้รอดูจะทำได้ดีแค่ไหนและหวังว่าจะได้ตัวเดี้ยงฟื้นกลับมาช่วยมีส่วนร่วมต่อหวังไปสู่ความสำเร็จพ้นจากการเยือนพาเลส 9 ธันวาคมทีมของเจอร์เก้นคล็อปมีคู่แข่งตึงมืออย่างแมนยูไนเต็ด 17 ธันวาคม และอาร์เซนอล 23 ธันวาคม คอยท่าหรือจะเป็นเวสต์แฮม 20 ธันวาคมก่อนรองคาราบาวคัพส่วนยูโรปาลีกนัดส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มลอยตัวฐานะแชมป์แล้วจะสำรองได้ เยอร์เก้นคล็อปออกอาการหัวเสียกับมาร์คัสบัคแลนด์พิธีกรของอเมซอนไพรหลังพิธีกรได้เล่นมุกตลกกับการที่หงแดงลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นอีกครั้งในเกมเยือนคริสตัลพาเลสวันเสาร์นี้บัคแลนด์บอกว่าคุณพูดว่าคุณต้องสับกระเป๋ามีปัญหาอาการบาดเจ็บต้องลงเล่นเกมเหล่านี้แต่ก็ยังแข็งแกร่งในยุโรปลีกคันพอ FA แล้วก็กำลังจะไปพาเลสเพื่อลงเล่นช่วงเวลาที่คุณชื่นชอบที่สุดนี่มันราคาแห่งความสำเร็จใช่ไหม ทันใดนั้นคล็อปก็สวนเลยว่าคุณกล้ามากๆที่พูดตลกเกี่ยวกับเรื่องนั้น บัคแลนด์พยายามต่อ เอาว่าคุณยังคงมี passion ความสนุกและความคงที่ในแต่ละเกมทว่าคล็อปก็ตอบโต้แล้วว่าใช่เราเล่นได้คงที่ตอนนี้เรากลับบ้าน โดยที่น่าจะถึงบ้านกันสักราวๆตี 1 ตี 2มั้งแล้ว เราก็ต้องลงเล่นต่อพรุ่งนี้เราจะซ้อมได้2 session ใหม่ใช่แหละมันโอเคที่จะฟื้นฟูร่างกายแล้วกลับมาลุยกันใหม่ พาเลสก็เล่นคืนนี้มันเป็นเรื่องปกติแน่นอนแต่คุณคงไม่เข้าใจหรอกแม้ว่าคุณเองจะทำงานในวงการฟุตบอลก็ตามแล้วทำไมผมจะต้องอธิบายซ้ำอีกถ้าคุณเล่นตลกกับเรื่องนี้ได้เท่ากับว่าคุณไม่ได้สนใจอะไรเลยก็เป็นเรื่องดีฟุตบอลเป็นความ entertain และผมเข้าใจทั้งหมดโอเคทางบัคแลนด์พยายามจะราดน้ำบนกองไฟด้วยการบอกว่า มันเป็นเพียงหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นผมไม่ได้ตั้งใจจะดูแคลนเลยคล็อปก็สวนว่า คุณทำไปแล้วบัคแลนด์ขอโทษก่อนที่คล็อปจะปิดท้ายว่าคุณพูดอะไรก็ได้แต่ผมพูดไม่ได้เพราะมันจะทำให้แตกต่างออกไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ